แชร์ความคิดความเห็นนะครับ เกี่ยวกับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง หัวข้อ topic วันนี้ยายก็ลงไม่สำเร็จนะครับ คิดว่าจะรอลงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเหมือนกันอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับ สามารถแชร์ความคิดความเห็นกันเข้ามาได้ เดี๋ยวไปดูกัน คุณยายนะครับแชร์มาว่ายายก็ลงไม่สำเร็จ คิดว่าจะรอลงกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ต้นมาข่าวเขาบอกไว้อย่างนั้นนะครับ ให้รอลงกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ ถูกต้องครับตอนนี้ ในเรื่องของกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนยังไม่ตัดนะ เท่ากับว่าทุกคนมีโอกาสนะครับ มีสิทธิ์ได้รับนะครับ มีสิทธิ์ได้ลง ในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนี่แหละ เพราะฉะนั้นทุกท่านรอได้เลยนะครับ รอได้เลย นะรอกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า ตัว เฟสสองเนี่ยมันจะพิเศษ กว่าเฟสหนึ่งตรงที่ในเรื่องของการจำกัด ในส่วนของ อแม้จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ แต่ต้องลงทะเบียนมานะครับ เทียบกับเฟสหนึ่งแล้วที่ไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนขอแค่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีบัตรผู้พิการนะครับ แล้วก็ได้รับทันทีนะ มีข้อมูลปุ๊บเขาเช็คข้อมูลปุ๊บโอนให้ทันทีเลย ไม่ต้องไปเช็คคุณสมบัติหรืออะไร แต่ส่วนของเฟสสองเนี่ยเริ่มเอาคุณสมบัติเดิมนะครับที่เซตเอาไว้เนี่ยเอามาเอามาจับนะครับในเฟสสองซึ่งเฟสสามก็คงจะใช้คุณสมบัติเดิมนั่นแหละนะครับมาจับเช่นเดียวกัน ส่วนผู้สูงอายุนะครับก็ไม่แน่นะผู้สูงอายุก็เอ้ยกลุ่มโทษทีกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็เอาคุณสมบัติมาจับเช่นเดียวกันแต่ไม่ต้องลงทะเบียนนะเพราะว่ากลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเขาโฟกัสผู้ไม่ลงทะเบียนอยู่แล้วไงผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนในการลงทะเบียนก็สามารถไปลงทะเบียนได้แต่ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยในเรื่องของว่าจะลงทะเบียนที่ไหนเมื่อไหร่นะครับอันนี้ข้อมูลยังไม่ไม่แน่ชัดเพราะนั้นรอก่อนนะครับ นะด้วยความที่เฟสสองมันจำกัด จำกัด เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนมาทำให้ผู้สูงอายุหลายท่านนะครับที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้ลงทะเบียนนะครับลืมลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนไม่เป็นแม้จะมีแอปมีสมาร์ทโฟนไม่กล้าลงแอปอะไรแบบนี้ก็เลยถูก ถูกตัดสิทธิ์นะครับโดยปริยายคือไม่สามารถลงได้นะครับคราวนี้ผู้สูงอายุทุกท่านจะทำยังไงล่ะก็รอกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเปิดนะครับและผู้สูงอายุ ทุกท่านก็ลองนะครับคนที่ยังไม่ได้รับในเฟสสองนะก็ไป นะครับไปลงทะเบียนซะ ก็คิดว่าโอกาสจะได้มีสูงนะครับมีสูงแน่นอน นะกลุ่มนี้นะครับเพราะนั้นรอก่อนรอก่อนตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับท่านเห็นเป็นประการใดนะครับลองแชร์กันเข้ามาดูนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ